วายุพัก
อย่าไปหลงกลมันเลย
เอกพจน์คือศัตรูของลูกของพ่อ
ไอ้บุคคลชุดสีม่วงที่เดินทางผ่านหน้าเราไป
ที่ชอบนั่งอย่างเงี้ย
นั่นก็คือ
เอกพจน์ลูก
ไอ้คนสุดท้ายที่ทำท่ากิ้งก่า มันคือไอ้จักรพรรดิ
ไม่ได้ท
มันตัวอะไรแน่
ำตัวอะไร
กิ้งก่า
หรือกิ้งก่าตัวเขียวเหรอลูก
ใช่ครับพ่อ
ถ้าอย่างนั้นแยกย้ายกันไปลูกไป
ไปเพื่อนตามเข้ามาไปล้างแค้นมัน
ไปด้วยกัน
ค่ายรออยู่ เอาไปพักกองค่ายไว้
ณที่ดงกระเหรี่ยง มีร้านค้า
ร้านนะจ้า
มาขายของ
เชิญเลยจ้า
ไอ้โจ๊ก
เชิญเลยนะจ้า
เราสองคน
เนี่ย
ก็เข้ามาลึกพอสมควรแล้ว
โอ้ย
ยังหาตัวมันสองคนพ่อลูกไม่เจอเลย
พักก่อนพักก่อน
พักเหนื่อยที่ร้านค้าตรงนี้ก่อน
ให้ค่ะ
อืม นี่เลยจ้า
มีอะไรขายบ้างเนี่ยแม่ค้า
ดูซิว่ามีอะไรมาขายบ้าง
เอามะม่วงไป
โอ้ย
เหรอ
กินก่อนนะจ้าแล้วจะสั่งอะไรก็สั่งแม่ค้านะ
ผลไม้ผลไม้ นี่นี่อันนี้เขาเรียกของประจำถิ่นเลย
ของประจำถิ่นนี่คือของอะไร
ผลไม้ครับ
อันนี้เขาเรียกอะไร
มะม่วง
มะม่วง
อืม
ไม่มีมุกผมไม่ได้คนตลกผมเป็นคนจริงจัง คาดหวังเล็กหนาโจเดี๋ยวไปหากันดู
ผู้ชมครับ
มึงเนี่ย
ลำดับจากนี้พบกับพระเอกร้านชายเปเป้ฉัตรฟ้ารับบทเป็นปัตตภีตัวที่สอง แม่ไม่สบาย มาหาอาหารไปให้แม่
เป็นไง กินได้ไหม
เบรกเสียงเสน่ห์ครับเปเป้ฉัตรฟ้า
เปรี้ยวขนาดนี้
ไปนั่งขอทานตรงไหน
อืม
อร่อยที่ไหนอ่ะ
ก็ไม่มีใครให้เงินเลย
ไม่อร่อยลองลองอันอื่น
เขาทิ้งเศษอาหารมานะครับหิวก็หิว
นี่เขาเป็นใคร ทำไมกินทิ้งกินขว้างเช่นนี้
เห็นเศษอาหาร
อืม
ก็ก้มลงเก็บตัดใจ
เปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยวอ่ะ
ว่าจะ ใส่ปากด้วยความหิว
อันใหม่อันใหม่
แต่ก็นึกถึงแม่ ไม่เอาดีกว่า
ไม่ได้
ไม่อร่อยอ่ะ
ต้องเก็บไปให้แม่ก่อน
ไม่อร่อยอ่ะ
แม่ไม่สบาย
แม่ค้ามีอะไรที่อร่อยอร่อยเปล่า
ยังดูดีอยู่เลย โอ้ เขาโยนมาเยอะเลย
บวยไหมจ้า
บวยเปล่าบวยไหม
จักรพรรดิเริ่มสงสัยนะครับ
โอ้ชิ้นนี้ก็ดูดี แม่ดีใจแน่ๆเลย แม่จ๋า รอลูกแป๊บหนึ่งนะแม่ ปล่อยผมนะครับ
จะเป็นใครกัน ยามที่ข้าโยนเศษอาหารทิ้ง
โอ้ย
เช็ดปัดทำท่าจะกินแต่ไม่กิน กับเก็บใส่กะลา มึงยังไม่ไหน
เออ พอดีแม่ผมป่วย ผมจะเอาไปให้แม่กิน
โอ้ยมึงมึงอย่าเอาไปให้แม่กินเลยเปรี้ยวขนาดนี้
นึกเสียว่า สงสารขอทานแบบผมเถอะครับ
ข้าขอโทษไอ้หนู ข้าไม่รู้จริงๆว่าเจ้าจะเก็บเศษอาหารไปให้กับแม่ โถพระคุณ
ใช่ครับ
น่าสงสารตัวเองจะ